สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ เจอกับครูมุก ในวิชาคณิตศาสตร์ บทที่หกนะคะ เรามาต่อกันที่หน้าสิบเก้านะคะ หน้าสิบเก้านะคะ เป็นการพัฒนาเรื่องการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการหารนะคะ อ่านักเรียนนักเรียนเตรียมสูตรคูณขึ้นมานะคะ สูตรคูณที่อยู่เล่ม หน้าหนังสือนะคะ หน้าหนังสือเล่มนี้นะคะ มันจะเป็นวางนี้เลยค่ะ เอาตังเลยไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้ามุกโอนดีกว่า ขอบคุณค่ะ หน้าหนังสือหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีสูตรคูณอยู่นะคะ นักเรียนหยิบสูตรคูณเล่มนี้นะคะ ขึ้นมาวางเคียงคู่กันกับแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ อ่าแล้วก็ให้นักเรียน ลองดูนะคะ โจทย์คำสั่งเขาระบุไว้ว่า เติมเครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่าลงในสี่เหลี่ยม อ่าเขาให้เติมเครื่องหมายก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ นักเรียนทำหาคำตอบโดยไม่ต้องคำนวณเลย แต่เราต้องใช้สูตรคูณ เราต้องใช้สูตรคูณกันนะคะ หาคำตอบโดยไม่ต้องมาคำนวณนะคะ โดยใช้สูตรคูณ อ้าวเรามาดูนะคะ ลองมาดู สิบสี่ ข้อที่หนึ่งนะคะ สิบสี่ หารสอง ได้เท่าไหร่ สิบ หารสอง ได้เท่าไหร่ เขาให้มาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนมากกว่าและตัวไหนน้อยกว่า ทีนี้วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนไปดูสูตรคูณ ดูแม่อะไรล่ะคุณครู ก็ดูแม่นี้ไงคะ แม่สอง ตัวหลังค่ะ ดูตัวหาร ตัวตั้งไม่ต้องดูตัวหาร อ่า มันเอาอะไรมาหารก็ให้ดูตัวนั้น ถูกไหมคะ นี่ ดูตรงนี้ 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 อ่ะ ทีนี้ลองมาดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง นักเรียนไปดูเลยค่ะ สูตรคูณ ไปดูแม่สองเลยค่ะ สอง คูณอะไรแล้วได้สิบสี่คะ จะได้คำตอบนั้น จะได้ผลลัพธ์ของตรงนี้ สองคูณอะไรได้สิบสี่คะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ ได้แล้วเห็นไหม สอง คูณกับเจ็ดแล้วได้สิบสี่ เพราะฉะนั้น สิบสี่ หารสอง เท่ากับเจ็ดลูก สอง คูณเจ็ดได้สิบสี่ คำตอบคือเจ็ดค่ะ อย่าลืมนะที่ที่เราเรียนกันก่อนหน้านี้คือการคูณสัมพันธ์กับการหารอย่างไร นะคะมันจะสัมพันธ์กันอย่างนี้ นะคะสองหารเจ็ดสิบสี่ ก็ลองมาดูอันที่สอง สิบหารกับสองก็ไปดูที่แม่สองเลยสองอะไรได้สิบก็คือคำตอบนั่นแหละสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบแสดงตรงนี้คือห้า สอง ห้าแล้วสิบ แม่แม่ตรงนี้คูณอะไรแล้วได้ตรงนี้ก็จะได้คำตอบนะคะเพราะฉะนั้นก้อน ก้อนตรงนี้ ก้อนตรงนี้คือเจ็ด และก้อนตรงนี้คือห้าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่านักเรียนใส่ได้หรือยังคะ เจ็ดมากกว่าเพราะฉะนั้นสิบสี่หารสองมากกว่าสิบหารสองนะคะ อ่ะมาดูต่ออธิบายต่อข้อที่สอง ยี่สิบเอ็ดหารสามกับยี่สิบสามหารสาม อันนี้นักเรียนสังเกตนะคะตัวตั้ง มันต่างกันแต่ตัวหารมันเป็นยังไงคะตัวหารเท่ากันตัวตั้งต่างกันตัวหารเท่ากัน ก็ให้นับตัวตั้งเป็นเกณฑ์เลย ถ้าตัวตั้งมากกว่าคำตอบก็คือมากกว่า นะคะอ้าวทีนี้ลองมาดูสามไปที่แม่สามค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบเจ็ด สาม เอ้ยสาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดพอดีเลย สามคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ดข้อนี้ก็เลยตอบเจ็ด นี่ก็เหมือนกันเอาสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วเมื่อกี้สาม แปด ยี่สิบสี่มันเกิน เพราะฉะนั้นมันจะได้แค่เจ็ดแล้วเศษเท่าไหร่ลูก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนับต่อไปถึงยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบสอง ยี่สิบสามเศษสอง เจ็ดเศษสอง อันไหนมากกว่าเจ็ดเศษศูนย์กับเจ็ดเศษสอง เจ็ดเศษสองมากกว่าเพราะฉะนั้นกลางปีกมาที่เจ็ดเศษสองค่ะ นะคะกลางปีกมาที่เจ็ดเศษสองนะคะ เอาไปต่อข้อที่สามลองลองทำต่อข้อที่สามที่เหลือเดี๋ยวจะให้ทำเองครูจะทำให้สี่ข้อนะคะ เอาไปที่แม่หกเห็นไหมตัวหน้าต่างกันตัวหน้าต่างกันตัวหารเหมือนกันตัวหารเหมือนกัน ดูได้ง่ายๆเลยสาม เจ็ดกับยี่สิบเก้าอันไหนมากกว่ากันตรงนี้มันเหมือนกันเราก็ไปเลยไปเปรียบเปรียบเทียบข้างหน้าได้นะคะสามสิบเจ็ดกับยี่สิบเก้าอันไหนมากกว่าคะ สามสิบเจ็ดมากกว่าอ้าวกลางปีกที่สามสิบเจ็ดเลยลูก นะคะ ข้อที่สี่ แปดกับแปดเห็นไหมเท่ากัน ทีนี้นักเรียนทำเองนะคะ โอเคนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกัน นักเรียนลองทำเองนะคะ ข้อที่สอง เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ข้อที่สองต่างกันตรงนี้ค่ะ ตัวหารต่างกัน ตัวตั้งเหมือนกัน ตัวหารต่างกัน ตัวตั้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบจะไม่เท่ากัน คำตอบจะไม่เท่ากัน และนักเรียนจะต้องหาผลลัพธ์ของมันก่อน โดยการใช้สูตรคูณ สูตรคูณอะไรล่ะคะคุณครู ก็นี่ไงคะ แม่หกกับแม่แปด ก็มาดูค่ะ นับเลยค่ะ ไปที่แม่หก เอามือไปชี้ที่แม่หกค่ะ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ เกินห้าสิบไหมลูก เกิน เพราะฉะนั้น หกแปดสี่สิบแปด หกแปดสี่สิบแปด สี่สิบแปดกับห้าสิบ สี่สิบแปดลบห้าสิบ เหลือเศษเท่าไหร่ลูก เหลือเศษสอง เพราะฉะนั้นแปดเศษสองลูก คำตอบคือแปดเศษสอง ทีนี้มาดูที่แม่แปดอีก แม่แปดคูณอะไรได้ห้าสิบนะ แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก ห้าสิบหกมันเกิน เกินไม่เอา ก็ต้องเอาแปดหกสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นจะได้หก หกเศษเท่าไหร่ หกเศษสอง เพราะสี่สิบแปดลบห้าสิบลบสี่สิบแปดเหลือสอง เพราะฉะนั้นจะได้เศษสอง ทีนี้แปดเศษสองกับหกเศษสองอันไหนมากกว่ากันคะ แปดเศษสองก็กลางปีกแปดเศษสอง นะคะ อ่ะ เหมือนกัน นะคะ อันนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ ทำด้วยตัวเองนะคะ นะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองนะคะ อ่า ทำด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน สังเกตดีๆนะคะ ฝึกจะทำโจทย์นะคะ โอเค ฝึกทำและก็ส่งคุณครูนะคะ ให้ผู้ปกครองส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สี่ข้อนะคะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ ง่ายๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ